Audio Jungle.
ช่องแห่งการชื่นชอบคนรักฟุตบอลและการทายผลร่วมใจกันของแฟนคลับรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ทีเด็ดเบอร์แปดไม่ได้เก่งครับไม่ได้แม่นจากการคาดการณ์ในแต่ละคลิปผมรวมสถิติแล้วอ่านข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลรวมจากแฟนคลับจากแต่ละทีมซึ่งก็มีมั่งไม่มีมั่งจากทีมที่ไม่มีผมก็ได้โอกาสศึกษาจากทีมนั้นมาวิเคราะห์กันครับแต่หลักๆแล้วทีเด็ดเบอร์แปดเนี่ยชอบในเรื่องของการเชียร์ทีมที่ชอบมากกว่าครับรบกวนแฟนๆฟุตบอลร่วมลงทัศนคติในทีมที่ชอบลงข้อมูลทีมแล้วมาร่วมเชียร์ไปด้วยกันครับสวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดเบอร์แปดในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมระหว่างเจ้าบ้านโรเซนบอกพบกับโมเป็นเวลาตีหนึ่งตรงนะครับโดยโรเซนบอกเนี่ยเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมโมครับโดยเจ้าบ้านโรเซนบอกภายใต้การนำทีมของออเกฮาไรเดยังคงพาทีมนั้นไม่แพ้ใครซึ่งเกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการเอาชนะ เอส เค บรานมาได้อีกทำให้ตลอดสี่นัดเกมกับซีซั่นใหม่นั้นยังคงไม่พลาดท่าต่อทีมใดครับทางฝั่งโมมาด้วยผลงานที่ดีเช่นกันซึ่งลูกทีมของเออร์ลิงโมก็ยังเล่นกันด้วยความลงตัวเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะ เอส เค บรานมาได้ทำให้ตลอดสามเกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังไม่แพ้ใครครับดูแลเกมนี้โรเซนบอกศักยภาพเทียบกับทีมเยือนแล้วพวกเขานั้นก็ถือว่าดูดีกว่าครับแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากนักอย่างไรก็ตามครับภูมิหลังการเจอกันก็มักจะเป็นโรเซนบอกที่ทำได้ดีกว่าเสมอมาดังนั้นเกมนี้ผลลัพธ์น่าจะออกมาหน้าเดิมซะมากกว่าครับคิดว่าเกมนี้โรเซนบอกซัดไปแน่นอนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทีเด็ดเบอร์แปด
ติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ แอท ที อี อี เอ็น โอ แปด ได้เลยนะครับ